กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา จัดตั้งขึ้นตามมาตรา 13 แห่งพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร พุทธศักราช 2551 มีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด เรียกโดยย่อว่าผอรมนจังหวัด เป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบในการปฏิบัติราชการของกรมนจังหวัด มีอำนาจหน้าที่อำนวยการบูรณาการ และประเมินผลการดำเนินงานรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด ทั้งกำหนดแนวทางในการจัดทำแผนรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด รวมถึงพิจารณาให้ความเห็นชอบแผนรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด และแผนงานโครงการด้านอื่นๆ ข้อมูลพื้นฐานจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาตั้งอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สูงจากระดับน้ำทะเลปานกลาง 187 เมตร มีพื้นที่ 20,493 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 12 ล้าน8แสนไร่เศษ คิดเป็นร้อยละ 12.12 ของพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอาณาเขตติดต่อกับจังหวัดใกล้เคียงดังนี้ ทิศเหนือติดกับจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดขอนแก่น ทิศใต้ติดกับจังหวัดปราจีน จังหวัดนครนายก และจังหวัดสระแก้ว ทิศตะวันออกติดต่อกับจังหวัดบุรีรัมย์และจังหวัดขอนแก่น ทิศตะวันตกติดต่อกับจังหวัดสระบุรีและจังหวัดลพบุรี การปกครองส่วนภูมิภาค แบ่งการปกครองออกเป็น 32 อำเภอ 289 ตำบล 3,743 หมู่บ้าน การปกครองส่วนท้องถิ่นมีจำนวนทั้งสิ้น 334 แห่ง แบ่งออกเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัด 1 แห่ง เทศบาลนคร 1 แห่ง เทศบาลเมือง 4 แห่ง เทศบาลตำบล 84 แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล 243 แห่ง มีประชากรรวมทั้งสิ้น 2,615,039 คน แบ่งเป็นชาย 1,279,609 คน และเป็นหญิง 1,335,430 คน ข้อมูลพื้นฐานทางกายภาพ ด้านแหล่งน้ำ อ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่จำนวน 4 แห่งได้แก่ อ่างเก็บน้ำลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว มีปริมาณน้ำในอ่างประมาณ 283 ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำลำมูลบน อำเภอครบุรี มีปริมาณน้ำในอ่างประมาณ 118 ล้านลูกบาศก์เมตร อ่างเก็บน้ำลำแซะ อำเภอครบุรี มีปริมาณน้ำในอ่างประมาณ 220 ล้านลูกบาศก์เมตร และอ่างเก็บน้ำลำพะเพิง อำเภอปักธงชัย มีปริมาณน้ำในอ่างประมาณ 140 ล้านลูกบาศก์เมตร นอกจากนี้ยังมีอ่างเก็บน้ำขนาดกลางอีก 24 แห่ง แบ่งเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำระหว่าง 51 ถึง 80% ของความจุจำนวน 8 แห่ง อ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำระหว่าง 81 ถึง 100% ของความจุจำนวน 3 แห่ง และอ่างเก็บน้ำที่มีปริมาณน้ำในอ่างมากกว่า 100% 12 แห่ง ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ปัจจุบันจังหวัดนครราชสีมามีพื้นที่ป่าไม้จำนวน 1,997,000 ไร่เศษ จากพื้นที่ทั้งหมด 12 ล้านไร่เศษ คิดเป็นร้อยละ 15.41 ของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีการลักลอบตัดไม้มีค่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ และอุทยานแห่งชาติเป็นระยะ โดยสถิติในรอบปีที่ผ่านมา มีการจับกุมผู้กระทำความผิด และนำเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายจำนวนหลายคดี ระดับภัยคุกคามอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเฝ้าระวังและติดตามอย่างใกล้ชิด สถานการณ์ไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ปัจจุบันสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา พบว่ามีจุดความร้อนเกิดขึ้นรวม 1,300 จุด โดยพบมากสุดในพื้นที่เกษตรร้อยละ 38.69 ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นาข้าว รองลงมาคือไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด ตามลำดับ พบมากในพื้นที่เขตสปกร้อยละ 3.85 ป่าสงวนร้อยละ 18.31 พื้นที่อื่นๆร้อยละ 10.54 ป่าอนุรักษ์ร้อยละ 7.08 และพื้นที่ริมทางร้อยละ 1.54 สถานการณ์ด้านยาเสพติดไม่ปรากฏข่าวสารว่าเป็นแหล่งผลิตหรือเป็นแหล่งพักยาในพื้นที่ แต่เป็นเส้นทางลำเลียงผ่านจากสป.ลาวเข้าสู่พื้นที่ตอนใน อย่างไรก็ตามปรากฏข่าวสารว่ามีการแพร่ระบาดมากที่สุดที่อำเภอปากช่อง อำเภอเมืองนครราชสีมา และอำเภอสีคิ้ว ระดับภัยคุกคามอยู่ในระดับค่อนข้างรุนแรง สถานการณ์ด้านแรงงานต่างด้าวและผู้หลบหนีเข้าเมือง สถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดตามที่ครม.มีมติเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ให้แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองผิดกฎหมาย หรือแรงงานต่างด้าวที่ใบอนุญาตทำงานสิ้นผลโดยกฎหมาย และประสงค์ทำงานกับนายจ้างในประเทศไทย ให้นายจ้างพาแรงงานมาแจ้งบัญชีรายชื่อ เพื่อขอมีใบอนุญาตทำงานให้ถูกต้อง ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีนายจ้างพาลูกจ้างแรงงานต่างด้าวมายื่นเนมลิสต์ทั้งหมด 7,955 ราย แนวโน้มสถานการณ์แรงงานต่างด้าวลักลอบทำงาน โดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน อยู่ในระดับไม่รุนแรง สีเหลือง สถานการณ์สาธารณภัยในพื้นที่ และแนวโน้มในอนาคต ภัยแล้งอยู่ในระดับค่อนข้างรุนแรง ด้านอุทกภัย มีพื้นที่เกิดอุทกภัยประจำทุกปี ส่วนใหญ่ในพื้นที่ 8 อำเภอของจังหวัด และวาตภัยมักเกิดในช่วงฤดูแล้งเป็นประจำของทุกปี กระทบหลายพื้นที่จังหวัด ระดับภัยคุกคามในภาพรวมอยู่ในระดับเฝ้าระวัง การดำเนินโครงการกำกับติดตามและประเมินผล ภายใต้บริหารจัดการขับเคลื่อนแผนงานตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน ตามนโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติพ.ศ. 2566 ถึง 2570 ครอบคลุม 17 ประเด็นความมั่นคง โดยการจัดทำจังหวัดประกาศพื้นที่เป้าหมาย ซึ่งจัดทำผ่านคณะอนุกรรมการจัดทำแผนงานด้านความมั่นคง เพื่อพัฒนาพื้นที่เสริมความมั่นคงของชาติ ของสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงมหาดไทย ได้แก่การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย และปัญหาความมั่นคงพิเศษ ทั้งนี้เพื่อสร้างระบบการแจ้งเตือน การประเมินแนวโน้มสถานการณ์ และให้คำแนะนำในการบูรณาการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนงานโครงการ รวมทั้งสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับภัยคุกคามด้านสังคมที่อาจส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของพื้นที่ระดับตำบล ตลอดจนการเข้ามามีส่วนร่วมในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ และป้องกันปัญหาที่มีผลกระทบต่อความมั่นคง โดยการขับเคลื่อนใน 4 กิจกรรมหลักได้แก่ กิจกรรมการแจ้งเตือนและประเมินแนวโน้มสถานการณ์ภัยคุกคามด้านความมั่นคง กิจกรรมการวางแผนและอำนวยการกิจกรรม ความเข้าใจและการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน และกิจกรรมการประสานการปฏิบัติตามแผนปฏิบัติด้านต่างๆ ผลจากการดำเนินการสามารถสร้างการรับรู้ถึงความสำคัญของปัญหาภัยคุกคามที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่ สร้างความตระหนักรู้ทุกภาคส่วน เพื่อวิเคราะห์ประมาณการจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนงานโครงการด้านความมั่นคง เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตามความรับผิดชอบของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนครราชสีมา มุ่งมั่นบูรณาการ ประสานงานเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ผู้นำความมั่นคง ดำรงความสามัคคี